ธรรมบทภาคที่ 4 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถระชื่อว่ามหากัปปินะ ตอนที่ 6 นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าที่ 19 เริ่มตั้งแต่สัทธาตัสสาอาคมนภาวังเป็นต้นไป สถานว่าพระศาสดายตวาทรงทราบแล้ว ตัสสาเทวิยาอาคมนภาวัง ซึ่งความเป็นเคือนเสด็จมาแห่งพระเทวีนั้น ตรงนี้รวบแปลด้วยอำนาจของสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นประโยค3ตรงนี้จะสัมพันธ์เข้าครึ่งศัพท์นะครับ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายนิสินนาผู้นั่งแล้วสันติเกในสำนักอัตโนของพระองค์ณปัญญายันติย่อมไม่ปรากฏยถาโดยประการใด อากาสีได้ทรงกระทำแล้ว เอวังโดยประการนั้น สาปิเทวีอันว่าพระเทวีแม้นั้นคัจฉันตีเสด็จไปอยู่คัจฉันตีเสด็จไปอยู่ ทิสวาทรงเห็นแล้ว นิคันตารัศมิโยซึ่งรัศมีอันซ่านออกแล้วสรีระโตจากสรีระสัตถุของพระศาสดา จินเตตวาทรงดำริแล้วตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว อุปสังกมิตวาเสด็จเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาวันทิตวาถวายบังคมแล้ว ทิตาประทับยืนแล้วเอกมันตังณที่สุดแห่งหนึ่งปุจฉิทูลถามแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหากัปปิโนอันว่าพระเจ้ามหากัปปินะ นิขันโตเสด็จออกไปแล้วอุทิศเจาะจงตุมเหซึ่งพระองค์ทั้งหลาย นิขันโตตัวนี้คุมภาคนะครับเป็นตปัจจัยประธานที่เป็นปฐมบุรุษนะครับตปัจจัยสามารถคุมภาคได้เลย มหากัปปิโนอันว่าพระเจ้ามหากัปปินะ อาคะโต มันเยเห็นจะเสด็จมา แล้ว เอถะฐาเนในที่นี้ อาคเตถะตรงนี้แยกเป็นอาคโตกับเอถะนะครับเอถะตรงนี้โยกคำว่าฐาเนขึ้นมานะครับ โสมหากัปปิโนอันว่าพระเจ้ามหากัปปินะนั้นวิหรติย่อมประทับอยู่กะหังณที่ไหน ตุมเหอันว่าพงทั้งหลายทัสเสถาขอจงแสดง นาง มหากัปปินังซึ่งพระเจ้ามหากัปปินะนั้นอัมหากังปีแม้แก่ข้าพงทั้งหลายอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายนิสีทัถะจงนั่งตาวกร ตุมเหว่าท่านทั้งหลายปัสสิสถะจักเห็น ตังสามิกังซึ่งสามีนั้น อิทะ ฐาเน เอวะ ในที่นี้นั่นเทียว อิติดังนี้ ตาสภาปิอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายแม้ทั้งปวงเหล่านั้น ตุถะจิตตาผู้มีจิตดีแล้ว นิสีทิ นั่งแล้วอาสยะด้วยความหวังว่า กิระได้ยินว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายมะยังนะครับออกจากตรงนี้นะครับปัสสามะขึ้นคำว่ามะยังมานะครับ นิสินนานั่งแล้ว อิทะฐาเนเอวะในที่นี้นั่นเทียวปัสสามะ จะเห็น สามิเกซึ่งสามีทั้งหลาย อิติดังนี้ สถานว่าศาสดากเทสิ ตรัสแล้วอนุปพีกถาอนุปพีกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับ เทวีอันว่าพระเทวีอโนชาพระนามว่าอโนชาสปริวาราผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร ปาปุนิบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผลเทศนาวสาเนในการพิธีสุดลงแห่งเทศนา มหากัปปินะเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัปปินะ สุนันโตฟังอยู่ธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนา สัทธาราวัติตัง อันพระศาสดาทรงให้เจริญแล้วตาสังอิทินังแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้นสปริวาโรผู้เป็นไปกับด้วยบริวารปาปุนิบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ สหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ตัสมิงคเนในขณะนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา ทัสเสสิทรงแสดงแล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเต เหล่านั้นปเตผู้บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ ตาสังอิทธินังแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้น กิระได้ยินว่าจิตตังอันว่าจิตเอกคังเป็นธรรมชาติมีอารมณ์เดียวณภวยะไม่พึงเป็น ทิสวาเพราะเห็นสามิเกซึ่งสามีทั้งหลายอัตโนของตน กาสาวะทะเรผู้ทรงไว้ซึ่งผ้ากาสาวะ มุดจิเรผู้มีศีรษะอันโล้น ตาสังอิทธินัง อาคตคเนเอวะในขณะแห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นมาแล้วนั่นเทียว เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นตา อิทธิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นณสกุเนยุง ไม่พึงอาจปัตตุงเพื่ออันบรรลุมัคคผลานิซึ่งมรรคและผลทั้งหลาย ตัสมาเพราะเหตุนั้นสถานว่าพระศาสดา ทัสเสสิทรงแสดงแล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเตเหล่านั้น ปัตเตผู้บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ ตาสังอิทธินังแก่หญิงทั้งหลายเหล่านั้น ปฏิทิตากาเลในการแห่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นตั้งอยู่เฉพาะแล้วขึ้นคำว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นมานะครับตรงนี้ อาจารสัทธายะในศรัทธาอันไม่หวั่นไหว ตาปิอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายแม้เหล่านั้นทิสวาเห็นแล้วเตภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น วันทิตวาไหว้แล้วปัจจุปฏิทิเตนะ ปัญจปฏิทิเตนะด้วยอันตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้า วัตวากล่าวแล้วว่าปันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ปัพพชิตากิจจังอันว่ากิจแห่งบรรพชิต ตุมหากังของท่านทั้งหลายปัตตังถึงแล้วมัตตกังซึ่งที่สุด ตาวะกรอิติดังนี้ ตรงนี้เป็นปัพพชิตากิจจังนะครับ มีการพิมพ์ตกไปนะครับตรงนี้ วันที่ตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา ทีตายืนแล้วเอกมันตังณที่สุดแห่งหนึ่งยาจิงสุทูลขอแล้วปัพพชังซึ่งการบรรพชา เอกเจอาจริยาอนุอาจารย์ทั้งหลายบางพวก วัฏันติย่อมกล่าวว่า กิระได้ยินว่าเอวังวัจเนคันเมื่อคำอย่างนี้ตาหิอิทิหิอันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นวุเตกราบทูลแล้ว สถานว่าพระศาสดาจินเตสิทรงดำริแล้วอาคมนังซึ่งการมา อุปละวันนายะแห่งภิกษุณีชื่อว่าอุบลวรรณาอิติดังนี้ปณะแต่ว่าสถานว่าศาสดาอาหาตัดแล้วอุปาสิกาโยกับอุบาสิกาทั้งหลายตาเหล่านั้นว่า ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายคันตวาไปแล้วสวัสถิงสู่เมืองชื่อว่าสวัสถีปพชถะจงบวช ภิกขุนูปัสเยในที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งภิกษุณี อิติดังนี้ ตาอุบาสิกาว่าอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านั้นจรมานาเที่ยวไปอยู่จาริกังสู่ที่จาริกอนุบุเพนะตามลำดับ มหาชเนนะอภิหตาสักการะสัมปันสัมมานะสัมมานา ผู้มีสักการะและสัมมานะอันมหาชนนำไปเฉพาะแล้วอันตรามเคในระหว่างแห่งหนทาง คันตวาไปแล้วมัคคังสิ้นหนทางวีสติโยชนะสติกังอันประกอบแล้วด้วยร้อยแห่งโยชน์20ปัทสาวะด้วยเท้าเทียวปพชิตวาบวชแล้วภิกขุนูปัสเยในที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งภิกษุณีปาปุริบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ สัทธาปีแม้นว่าพระศาสดาอาทายะทรงพาเอาภิกขุสัตสังซึ่งพันแห่งภิกษุอคมาสีได้ไปแล้วเชตวนังสู่พระเชตวันอากาเสนะเอวะโดยอากาศนั่นเทียว สุทังได้ยินว่าตัตระภิกขุสุในภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นหนา มหากัปปิโนอันว่าพระมหากัปปินะอายสมาผู้มีอายุ อุทาเนนโตวิจรติย่อมเที่ยวเปงอยู่อุทานังซึ่งอุทานว่าอโหโอสุขังว่าสุขอโหโอสุขังอันว่าสุขอิติดังนี้ ฐาเนสุในที่ทั้งหลายรติฐานะที่ว่าฐานาทีสุ มีที่เป็นที่พักในเวลากลางคืนและที่เป็นที่พักในเวลากลางวันเป็นต้น ตรงนี้ตกคำว่าทิไปตัวหนึ่งนะครับในตรงนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาโรเจสุงกราบทูลแล้วพระโคโตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหากัปปิโนอันว่าพระมหากัปปินะ อุทาเนนโตวิจรติย่อมเที่ยวเป่งอยู่อุทานังซึ่งอุทานว่าอโหโอสุขังอันว่าสุขอโหโอสุขังอันว่าสุขอิติดังนี้ โสมหากัปปิโนอันว่าพระมหากัปปินะนั้นกเถติมันเยเห็นจะย่อมกล่าว อาลภะปารภ รัชสุขังซึ่งสุขในความเป็นแห่งพระราชาอัตโนของตน อิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาปุคลังทรงยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้ว ตัง มหากัปปินังซึ่งพระมหากัปปินะนั้น ปุจฉิตรัสถามแล้วว่า กัปปินะดูก่อนกัปปินะกิระได้ยินว่าตาวังอันว่าเธอ อุทาเนสิ เป่งแล้วอุทานังซึ่งอุทานอารัพะปารภ กามสุขังซึ่งสุขในกามราชสุขังซึ่งสุขในความเป็นแห่งพระราชาสัจจังจริงหรืออิติดังนี้ มหากัปปิโนอันว่าพระมหากัปปินะอาหากราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ชานาติย่อมทรงทราบ อุทานภาวังวาซึ่งความเป็นคืออันเปล่งหรือ อนุทานภาวังวาหรือว่าซึ่งความเป็นคืออันไม่เปล่ง อารัพภปารภ ตังสุขังซึ่งสุขนั้นเมของข้าพระองค์อิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุตโตอนบทมะมะของเรา อุทาเนติย่อมเปล่งอุทานังซึ่งอุทานอารัพภปารภ กามสุขังซึ่งสุขในกามราชสุขังซึ่งสุขในความเป็นแห่งพระราชาณหามิได้ ปณะแต่ว่าธรรมปีติอันว่าปีติในธรรม อุปัชชติย่อมเกิดขึ้นปุตตสะแก่บุตรเมของเรา โสมมปุตโตอันว่าบุตรของเรานั้น อุทาเนติย่อมเปล่งอุทานังซึ่งอุทานเอวังอย่างนี้อารัพภปารภ อมตะมหานิพพานังซึ่งอมตะมหานิพพาน อิติดังนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหะตัดแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ปุคโลอันว่าบุคคล ธรรม ปีติ ผู้ดื่มซึ่งธรรม เจตสา มีใจ วิปสันเนนะ อันผ่องใสวิเศษแล้ว เสติ ย่อมอยู่ สุขังสบาย ปณิโต อันว่าบัณฑิต รมติย่อมยินดี ธัมเม ในธรรม อริยปเวทิเต อันพระอริยเจ้าประกาศแล้ว สทาในการทุกเมื่อ อิติดังนี้